มาดูสรุปผลขาดทุนจากโครงการรับจำนำข้าวตลอดระยะเวลา 10 ปีของภาครัฐนะคะ ขาดทุนกว่า 680,000 ล้านบาทค่ะ
ที่น่าสนใจก็คือเฉพาะในสมัยของรัฐบาลที่แล้วนะครับมีการขาดทุนไป 500,000 ล้านบาท ซึ่งยังไม่นับข้าวคงเหลือค้างสต็อกอีกด้วย
นายรังสรรค์ ศรีวรศาสตร์ ปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าว เปิดเผยผลปิดบัญชีโครงการในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี 2547 ถึง 22 พฤษภาคม 2557 ว่าจากการรับจำนำข้าว 85 ล้านตันรวม 15 โครงการ ใช้เงินไปแล้วทั้งสิ้น 1.1 ล้านล้านบาท ขณะที่รายรับมีเพียง 3.74 แสนล้านบาท ทำให้มีผลขาดทุนรวม 6.82 แสนล้านบาท ส่วนโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ ปีการผลิต 2554 ถึง 2557 รวม 4 โครงการมีผลขาดทุนกว่า 5.18 แสนล้านบาท สำหรับตัวเลขดังกล่าวนะคะเป็นผลสรุปเบื้องต้นทางบัญชี ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงเกินความคาดหมาย โดยรวมค่าเสื่อมราคาของข้าว ภาระดอกเบี้ย ค่าดำเนินการและค่าฝากเก็บ แต่ยังไม่รวมผลการตรวจสต็อกข้าวของอนุกรรมการตรวจปริมาณ และคุณภาพข้าวคงเหลือของรัฐ ส่วนการชดเชยภาระขาดทุนที่เกิดขึ้นที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าว หรือนบข.จะพิจารณาทางเลือกที่เหมาะสม แต่ต้องไม่กระทบงบพัฒนาและหนี้สาธารณะของประเทศ เช่นการตั้งงบประมาณชดเชย หรืออาจใช้วิธีออกพันธบัตร และหลังจากนี้จะมีการปิดบัญชีรับจำนำข้าวของรอบต่อไป วันที่ 30 กันยายน 2557